เคยสงสัยกันไหมครับว่า
Youtuber คนดังๆเนี่ยเขาคลั่งรักแค่ไหน ก๊อป intro แบบบอสกิรติซึ่งหน้า
ไม่มีอะไรติ เพราะผมบอสกิรติ สวัสดีครับผมบอสกิรติครับ
คลิปนี้นี่ตั้งใจมาเพื่อโปรโมทโดยเฉพาะแต่เราหาข้ออ้างมาโดยการที่เราจะมาถาม Youtuber คนดังๆว่าเคยมีประสบการณ์คลั่งรักกันแบบไหนติ
เดี๋ยวก่อนนะคุณจะโปรโมทอะไรนะ
ผมจะโปรโมทเสื้อ
คือคุณมาหาผมเรียกมาถ่ายเพื่อที่จะบอกว่าเอ้ย
ผมมีเสื้อของผมเอง
<laughs> ที่ขายแล้ววันนี้
ขายแล้วซึ่ง
ราคาเท่าไหร่
590 590เป็นลายคลั่งรักของผมเอง
ลายอะไรอ่ะ เอาจริงๆผม inspire จากคลิปคลั่งรักของคุณนะ
ทำไม
ผมแบบเฮ้ยคุณอธิบายความรักได้ดีอ่ะคือทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเราอยู่ในจุดที่เราไม่ได้คลั่งรักอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราไม่เข้าใจความรักเว้ย
เฮ้ยแล้วคุณตีความหมายคำว่าคลั่งรักเป็นยังไงบ้าง
คลั่งรักมันเป็นความรู้สึกที่
ยังไง
คลั่งรักคืออะไรวะ
โอ้ยเครียดเลยเหรอ่ะ
อยากให้อ่ะ มันเป็นความรู้สึกอยากให้
เฮ้ยแล้วอยากถามว่าประสบการณ์คลั่งรักที่สุดในชีวิตของคุณเลยอยากรู้เป็นยังไง
คือผมว่าทุกครั้งที่ผมคลั่งรักอ่ะมันคือสุดในชีวิตผมทุกครั้งดีกว่า
จริงว่ะ
คือทุกครั้งที่เราคลั่งรักมันต้องสุดในชีวิตเราอยู่แล้ว
อ๋อมันคือไปแบบแนวสุดโต่งเลยไม่มีกั๊ก
กักไม่กักอ่ะสุดท้ายแล้วใจเราก็ไปอยู่ดีอ่ะถูกไหมผมจะสื่อว่าการคลั่งรักทุกครั้งผมว่ามันวัดกันไม่ได้ถ้าคนที่คลั่งรักแล้วประสบความสำเร็จนี่เขาน่าจะมีความสุขมากเลยนะ
ผมว่ามันเป็นอะไรที่ happy นะถ้าเรารักใครแล้วเขาก็รักเราเหมือนกันอะคือมันแบบ
แต่มันเจอยากมากๆใช่ไหม
มันเจอยากแต่มันก็ต้องหากันไปจนเจอไงหากันไปเรื่อยๆไง
เอางี้แล้วกันผมเอาเรื่องที่แบบมาเล่าใน YouTube แล้วมันน่าจะตลกตลกแล้วกัน
เออเออเออ
พอรู้สึกว่ามันใหญ่มันเป็นการเล่นใหญ่เฮ้ยการคลั่งรักมันคืออะไรวะ
เออเออ
มันคือการทำของให้อีกคนหนึ่งหรือเปล่าวะ
เออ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 
อะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่มันจะ moment แบบนั้นเลย
moment แบบฉันอยากจะทำอะไรให้เธอสักอย่างนึงตอนนั้นนะครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณม.6 ป่ะวะ
มหก
โอ้โหนานมากเลยนะ
วัยกำลังแตกเนื้อหนุ่ม
เอ้ยกำลังแบบ เป็น feel แบบแอบชอบคนที่เรียนพิเศษด้วยกัน
แบบเอ้ยคุณเรียนสยามอะไรอย่างงี้ป่ะแบบ
อารมณ์นั้นอารมณ์
แหล่งนะเขาเรียกแหล่งเรียนพิเศษ
ใช่ใช่เฮ้ยเด็กซันโยคนนี้แม่งอุ้ยทำไมนี่ผมใบ้เยอะเกินไปว่ะเฮ้ยเอาออกเซนเซอร์
เขา ไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอกโหมันกว้างเด็กเซนโยมีเป็นร้อยเป็นพันคน
<laughs> ผมก็แอบชอบเราก็ไม่รู้เราจะจีบยังไงเราจีบคนไม่เป็นเว้ย
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เราก็เลย สงสัยมันต้องทำของให้
เอ๊ะ
ผมก็เลยแบบ พับดาวเว้ยเป็นโหลนึงอะ
โอ้นี่คุณส่อแววเป็นคนที่พยายามตั้งแต่ตอนม.6 เลยเหรอ
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับ
มันมีประมาณกี่ดวง
เยอะสัตว์อะจำนวนมากไม่ได้แปลว่ารักมากเว้ย
จำนวน
เอ้ย
เขาอาจจะดูที่ความตั้งใจของเรา
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นผมอะพับเป็นสองสีจำได้เลยนะเนี่ย
เออ
เป็นดาวเป็นสีส้มเป็น background อยู่ข้างใน แปะดาวเว้ย
เออเออ
ทีละดวงไว้ข้างๆโหลอะเป็นชื่อเขาเว้ย
เย้
เอ้ย
เจอคนคลั่งรักตั้งแต่เปิดคลิปเลยว่ะ วันที่เราไปให้เขาความรู้สึกเป็นไงตื่นเต้นไหม
แป๊บนึงดิมันยังไม่จบดิมันยังไม่จบดิวะมันจบได้ไงแล้วเราก็แบบเฮ้ยเราจะให้เขาเนื่องในโอกาสอะไรดีวะเหมือนคลั่งรักเบอร์500อ่ะเพราะว่าคน
เออยังไม่จบอีกเหรอ โอ้โห
<laughs> มันจะอยากมีแฟนอะไรขนาดนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ เอาไม่กล้าเล่าอ่ะเขิน
อ๋อตอนนั้นมันยังไม่ถึงความสำคัญอะไรเลยสักอย่าง
มันอยากคือแบบกูชอบเขาคนเดียวเลยไม่รู้จะทำยังไงฮะ
เออเออเออ
เราก็เลยแบบเราต้องมีชั้นเชิง
เออเออเออ
เราเอาเวลามาพับดาวดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
<laughs> มันเป็นการสะสมไปเรื่อยๆนะไอ้ดาวเนี่ย
อ๋อนั่นหมายความว่าคุณไม่ได้พับเสร็จในรอบเดียวครั้งเดียวคือคุณทยอยพับไปเรื่อย
ใช่ใช่มันค่อยๆมาพอแปะชื่อเขาเสร็จเนี่ยเราก็เฮ้ยรู้มาว่าวันเกิดเขาใกล้ถึงแล้วเว้ย
ๆเออ อ่าอ่าอ่า
เราก็เลยไปซื้อหัวหมีพลาสติกอันหนึ่งอ่ะมันเป็นเหมือนเวลาเรามีโทรศัพท์นะมันจะมีแง่ง
อ่าให้เรา
ให้เราห้อยอะไรน่ารักน่ารัก
อ๋อให้เราใส่เออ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 
เราก็แบบเฮ้ยอันเนี้ยมันน่ารักดี
เออ
เสร็จปุ๊บเนี่ยไอหมีเนี่ยข้างในอ่ะพอเปิดหัวออกมามันจะออกมาแล้วเป็นเลขวันเกิดเว้ย
เฮ็ดเท่
แปลว่าในห้างเนี่ยแม่งต้องมีไอหมีเนี่ย365แบบเพื่อจะมาขายกูคนเดียวเนี่ย มันก็เลยแบบพอนั่งยิงเยอะโอ้โหห้างแม่ง SKU เยอะว่ะผมก็ฝังหมีเนี่ยไว้ในโหลเว้ยเสร็จปุ๊บผมก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยแล้วกูจะให้เขายังไงดีวะ
เออเออเออ ผมลุ้นตอนจบอยู่นะผมลุ้นอยู่นะ
จริงเหรอจริงเหรอ
<laughs> ผมลุ้นตอนจบอยู่นะว่าตอนให้จะเป็นยังไงอยากรู้มากเลยเนี่ยคุณแม่งเป็นคนแบบทุ่มเทเหมือนผมเลย
เชี่ย ผมดูคลิปหมีของคุณแล้ว
โอ้ทุ่มเท
คุณแม่งบ้าไปแล้วอ่ะ
ทุ่มเททุ่มเท
ตอนนั้นก็เล่นกีตาร์เป็นเว้ยก็แบบซ้อมกีตาร์ไปเล่นให้เขาฟังดีป่าวะแล้วก็เอานี้ให้ก็ถามว่าให้เขาอยู่ไหนเขาบอกอ๋อเนี่ยเรียนพิเศษอยู่อารมณ์เหมือนอยู่พารากอนโอเคถ้างั้นเราต้องไปหาเขาที่พารากอน
อืมอืม
แล้ววันเกิดเขาอ่ะไม่มีเค้กมันจะได้ยังไงถูกไหมฮะ
โอ้โหกี่อย่างแล้ววะเดี๋ยวจะกีตาร์เดี๋ยวก็ของเดี๋ยวก็เค้กโอ้โหคุณ
คลั่งรักเบอร์500จริงๆเว้ย
500จริง
เราก็ไม่ได้แล้วเบรกกีตาร์กู cancel ก่อนเลย
เออ
มันไม่ได้มันอายเกินไปกูไม่ได้ขอใครแต่งงานไอ้ถึงขอใครแต่งงานมึงก็ไม่ควรไปเล่นกีตาร์กลางห้าง ผมก็ลงไปข้างล่าง
อืม
แล้วก็ไปซื้อเค้กมาปักไว้
อ่า
หลังจากที่เอาเค้กขึ้นมา
เออ
คือที่เขาออกมาคือแบบรอแป๊บหนึ่งนะเว้ยคือผมต้องไปหลบหลังเสาในพารากอนมันจะมีเสาอันใหญ่
อ่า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 
ไปหลบหลังเสาเพื่อจุดเทียนก่อนเว้ยเพื่อไปเอามาให้เขาเป่าเว้ย
โอเค ไอ้รปภมันเฮ้ยน้องทำอะไรเนี่ยไฟไหม้ห้างน้อง
คือสมถ้าเกิดยามอยู่โดนด่าแน่นอนอ่ะตอนนั้นอ่ะเสร็จปุ๊บเราก็เลยเอาเค้กกับอันเนี้ยไปให้เขา
ตอนนั้นมี sense ไหมว่าเขาแบบชอบหรือไม่ชอบเรามี sense ไหม
เป็นคนไม่มี sense เลย
จริงเหรอ
เป็นคนไม่มี sense
เป็นไงต่อเป็นไงต่อ
แล้วเขาก็แบบเอาอึ้งเอาอึ้งแล้วแบบเขาบอกเดี๋ยวเขาต้องไปเรียนต่อแล้วนะ <laughs> กลับไปเรียนต่อเว้ยแล้วผมก็ ที่แล้วกูต้องทำไงต่อวะ
คือความรู้สึกมันไม่แบบเอา คือแบบเอ้าคือกูให้มึงไปตั้งเยอะมึงไม่ตื่นเต้นกับกูหน่อยเหรออะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่มันคือความรู้สึกนั่นแหละ
คือมึงจะไม่ถามหน่อยว่าเออเฮ้ยเธอแปะดาวได้ยังไงเฮ้ยทำไมดาวมันมาเป็นชื่อเขาทำไมตรงหมีคือไม่ถามอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเว้ย
เงียบ
คือเงียบ
เงียบกริบ
ไม่มีอะไรเลยเว้ย
เอ้า
ก็เลยแบบอันนั้นเป็นประสบการณ์การจีบสาวไม่ติดครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ของผมแล้วผมไม่ได้นับอ่ะ
แต่ครั้งนี้คือรู้สึกว่าพีคที่สุดในใจคือมันติดค้างในใจ
มันติดค้าง
เพราะฉะนั้นสาวเซนโยคนนั้นถ้าคุณได้ดูคลิปนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเรายังรู้จักกันอยู่
อะไร
เรายังคุยกันอยู่แบบเป็นเพื่อนกันอยู่
คุณกลับไปดู detail อีกรอบนึงคุณลองไปแงะหมีตรงหลังหูอาจจะมีสลักชื่อคุณอยู่ก็ได้ตรงขอบตาอาจจะมีแบบสลักชื่อคุณอยู่คุณไปดูดีๆนะนี่คือความคลั่งรักของบอสเคลิติ
ดาวแต่ละดวงอาจจะมีเขียนอะไรอยู่ก็ได้ อันนี้ไม่จริงนะอันนี้ไม่จริงถ้าจริงนี่แบบ
คุณ
บ้าไปแล้วอ่ะ
ไม่คิดว่าคุณจะมี moment นี้
ผมพยายามแล้วใช่ไหมครับ
พยายามแล้วครับนี่คือ
ทำดีแล้วใช่ไหม
ทำดีแล้วแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับความรักไม่ใช่รางวัลตอบแทนคนที่พยายามเสมอไปนะ เฮียเจ็บปะไปดูคนต่อไปกัน
เรียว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 
มาเจอกับคนดังอีกแล้วครับคนนี้ผมไม่น่าจะต้องพูดถึงแล้วทุกคนน่าจะรู้จักกันดี
เอ้ย คนน่าจะดังกับผมเหมือนกันนะครับเนี่ย
อุ้ยต้องคุ้นดิ
ตอนนั้นผมแบบยังเป็นช่องเล็กๆเลยครับที่นั่งดูแบร์ฮักก็แบบพี่บอม
เล็ก <laughs> มึงก็เวอร์หน้ามันเชื่อถือได้ไหมทุกคน
พี่บอม พี่บอม
มาเจอไปอยากถามมากเลยว่าปกติเรารู้จักคำว่าคลั่งรักเราตีความหมายมันเป็นยังไง
ครับ คลั่งรักเหรอ
แวบแรกที่เราได้ยินคำนี้
เออเหมือนแบบว่าคนบ้าไปกินยาบ้ามาก็คลั่งแต่ก็ยังรักอะไรสักอย่าง มั้ง
อยากถามเราเคยมี moment แบบคลั่งรักไหมแบบว่าชอบใครจัดๆตั้งใจทำของสิ่งนี้ให้มากไปหาลงทุนซื้อนู่นนี่นั่นให้ไม่ต้องพูดถึงเก๋ไก่ก็ได้เอาถึงผู้หญิงที่เราเคยมี
อืม ไม่ ไม่มีครับเพราะผมไม่เคยจีบผู้หญิง
คือแบบคนแรกสุดก็คือเก๋ไก่แล้วก็คบมาตลอดเลยเหรอ คนเดียวเหรอ
ก็เคยแอบชอบแต่ว่าไม่ได้คลั่งขนาดนั้นตอนนั้นคือชอบผู้หญิงคนหนึ่งตอนแบบมสองก่อนเก๋จะคบกับเก๋อะ
เออเออ เออเออเออ
เอ้ยปห้าพูดผิดชอบผู้หญิงคนหนึ่งปห้า
ป .5 เป็นยังไงไหนป.5 เรื่องราวมันเป็นไงความรักคุณ
อืมเขาบอกว่าโอ้โหค่อนข้างนี่เป็นคนที่แบบสวยมากเลย
เออเออ
เสร็จแล้วคราวเนี้ยพอแบบไปนั่งเข้าแถวในโรงเรียนใช่ไหม
เออ
ผมก็ทำอะไรไม่ออกแต่ตอนนั้นอะเป็นคนที่ฟันเหยินมาก
เออเออเออยังไม่ดัดฟัน
คือแบบ โอ้ยมันเหยินมากอะคือแบบหืม
เป็นยังไงเป็นไง <laughs> เออ
แล้วผมก็คิดว่าจะยิ้มไงให้มีเสน่ห์ดีวะ
อ่าอ่าอ่า
เราฟันเหยินแต่เราอยากยิ้มให้คนที่เราชอบมีเสน่ห์ผมก็เลยเอาฟันล่างมาประกบกับฟันบน
เออเออ อ๋อก็คือยื่นคางมาอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละให้มันไม่เหยินอะแล้วก็ยิ้มให้เขา
ใช่เหรอวะ แล้วเขารู้สึกไง moment ตอนนั้นนะ
เขาจะแบบว่าไม่ค่อยมองแบบตอนแรกผมไม่ยิ้มให้ตลอดในแถวอะไรเงี้ย
เออเออ
สักพักหนึ่งเหมือนเขาก็ห่างห่างหายไปนะไม่รู้กลัวหรือเปล่า
จากช็อตยิ้มช็อตนั้นปุ๊บหายเลย
แต่ผมว่าเท่นะคือแบบมันเหยินแต่ว่ามันก็สามารถเอาฟันล่างมาชนฟันบนได้เหมือนคนปกติ
<laughs> ตอนเนี้ยคนดูแม่งน่าจะทำตามอยู่อะ
เออนะ
เท่ใช่ไหม
เท่เท่
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
ก็ยังชอบคนนั้นต่อไปอะจนถึงแบบโอ้5 ปีได้มั้งแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วเขารู้ไหมว่าเราชอบ
ไม่น่ารู้อะ
จากการยิ้มครั้งนั้น
ไม่รู้
ก็เก็บไว้ไม่ได้บอกอะไรเลย
ใช่
แล้วทำอะไรให้เขาบ้าง
ไม่ได้ทำเลย
ก็แค่แบบแอบชอบ
อ่าแค่นั้นแหละ
นี่คือคลั่งรักที่สุดของคุณแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ข้างรักคือเสร็จแล้วยิ้มมาฟันล่างชนฟันบนแค่นั้นแหละครับ
นี่คือความคลั่งรักของสไปซ์สไลเดอร์นะฮะยิ้มเอาฟันล่างให้มันมาประกบฟันบน
ใช่ จริงๆถ้าเขาดูคลิปนี้อยู่เขาก็คงจำผมได้แหละ
แล้วตอนนี้ยังมี contact ติดต่อเขาอยู่ปะเขาก็น่าจะรู้แหละเพราะมึงดังขนาดเนี้ย
ไม่มี ไม่รู้หรอกตอนนั้นหน้ามันเป็นอย่างเงี้ยนะอ่าเป็นแบบนี้มันไม่เหมือนผมนะ
ไปดูคนอื่นต่อ
ของผมนี่แย่สุดแล้ว
<laughs> โคตร แบบเบาๆเบาๆ เดี๋ยวขอตอแหลแบบเหมือนเดินเข้ามาก่อนนะ ถึงแล้วครับโอ้ที่ทำงานโมจิโกะ
พี่เดินเข้ามาสองรอบอะนะ
ไม่เนียนไม่เนียนเลยเหตุผลที่เราเอาเสื้อมาแจกโมจิโกะนะครับเขาคือผู้มีพระคุณของเรานะฮะณวันที่เราโดนแฮ็กช่องเขาเปรียบเสมือนนางฟ้าตัวน้อยๆตัวน้อยๆเลยโดนแฮ็กประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะโทรไปโมจิโกะช่วยหน่อยทำยังไงวะโอ้โหนี่ส่งเรื่องเข้าทีม
โอ้โห ตัวน้อยๆเลยนะ
Google ทีม YouTube ช่วยดิบดีวันนี้ซานตาคลอสแห่งความคลั่งรักเลยเอาเสื้อมาแจก
แต่โมขอพูดนิดนึงได้ปะ
ว่าไง
วันที่พี่บอมโดนแฮ็กช่องเว้ยพี่บอมไม่ตกใจเลยพี่บอมบอกแป๊บนึงเดี๋ยวขอช่วยญาติยกของก่อนโมกรอกข้อมูลไปเลยเดี๋ยวพี่ทำงานกับแป๊บนึงช่องมึงโดนแฮ็กแต่มึงทำอะไรมึงช่วยญาติยกของแล้วมึงให้กูกรอกข้อมูลพี่ตื่นเต้นกว่านี้หน่อยก็ได้ช่องพี่โดนแฮ็ก
นี่ไง เป็นเดือดเป็นร้อนแทนเนี่ยผมเนี่ยซึ้งใจมากผมเลยเอาเสื้อคลั่งรักผมมาแจกอันนี้มันจะมีหลายหลายคนแต่ว่าผมจะแปะชื่อไว้ว่ามันจะมีของโมจิโกะ
นี่คือใครน้องนี่คือใครแล้วอันนี้คือใคร
ไม่
คือใครวะนั่นไม่มีรูปหัวใจด้วยวะ
เอ้ย มึงจะเฮ้ยทำไมล่ะ
มีแฟนยังถ้ามีแฟนให้กระพริบตาข้างซ้ายหนึ่งที ถ้าไม่มีแฟน ที่โมจิโกะเยอะมากเลยเนี่ย
หกตัวหกตัวคุณอย่าเพิ่งหยิบมาหมด
นี่ไงหก
คุณอย่าเพิ่งหยิบมาหมดนั่นแหละครบปะ
ครบค่ะ
ห้ามเลิกนะ
เราเลือก
เล่นเหี้ยเลย
จำไว้นะคะ Storybomb คือคนที่โดนแฮกช่องแล้วยังช่วยญาติถือของอยู่นะคะและโทรมา
มันเป็น oversize มันเหมาะกับแบบ
ต้องแบบใส่แบบ
ใช
ไอ่เฮชิไม่ได้ด้วย
เฮ้ยผมอยากถามคุณโมจิโกะว่าปกติแล้วอ่ะคุณนิยามคำว่าคลั่งรักในความหมายของคุณมันแปลว่าอะไร
คล้ายๆพวกเลือดข้างในสมองอะพี่
ใช่เหรอ เพราะว่าผมมาไปส่อง IG คุณมาตอนวันที่14 กุมภาพันธ์คุณเนี่ยมีความคลั่งรักแคปชั่นคุณมีแฮชแท็กมันมีความคลั่งรักเลยดูหน้าดูหน้า ผม
เสื้อตัวละกี่บาทเนี่ย
ตัวละ590
เย้ คุ้มนะเนี่ยด้านหน้าพี่บอมต้อง3สีนะ3ตัวนะทุกคนถ้าใครเหมือนก็เติมหนวดเติมอันนี้เติมหนวดได้อันนี้อ๋อได้ดูดิเป็นตัวแก๊ง
ใช่ใช่ ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติม เป็นไงเย้ นี่ผมได้เปลี่ยนทีมงานโมจิโกะเป็น Storybomb หมดแล้วนะตอนนี้
เท่ใส่สบายดี
ผมเลือกมาอย่างดีคุณโมจิโกะแหม
เอาไว้ใส่ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตช่วงนี้
ช่วงนี้เหอะใช่ไหมเฮ้ยอยากถามคุณเคยมีประสบการณ์คลั่งรักแบบแปลกๆไหมที่สุดในชีวิตเลยแบบชีวิตนี้กูไม่เคยคลั่งรักเท่านี้มาก่อน
มาถามอะไรโมจิโกะเขาไม่มาสัมภาษณ์สัมพงพูดเกี่ยวกับเรื่องความรักหรอกคุณ
ทำไม
เขาเคยทำคลิปเรื่องความรักมาเหอะแล้วอยู่ดีมาถามเขาเนี่ยมันหลอกถามแล้วก็แบบเอาจริงเป็ด
ไม่ก็อยากถามให้มันเข้ากับธีมชุดไงถาม concept ไงแบบว่าเคยคลั่งรักไหม
ไม่รู้มันเป็นเรื่องแบบ sensitive ตอบอะไรมากไม่ได้หรอก
ไอ้ผมไม่ต้องให้คุณต้องบอกชื่อไงคุณก็เล่ามาเป็นเหตุการณ์พอ
แต่เอาจริงๆนะโมไม่เคยทำอะไรยิ่งใหญ่เหมือนใส่ชุดมาสคอตเหมือนพี่เลย
<laughs> สมัยมัธยมไม่มีอ่ะชอบรุ่นพี่อ่ะเอาสติกเกอร์รูปหัวใจไปแปะตรงป้ายเสื้อเขาเนี่ย
ขอโทษนะไม่เคยจีบใครเลย
จริงป่ะ
ตอนมัธยมอะไรเงี้ยไม่มีเลย
จริงเหรอ
ผู้หญิงผู้ชายไม่เหมือนกัน
เออผู้หญิงผู้ชายไม่เหมือนกันอ๋อรู้แล้วประสบการณ์คลั่งรักคือตอนปีหนึ่งหรือสักอย่าง ซื้อเข็มขัดให้แฟนเส้นละ10,000 กว่าบาทเส้นละ10,000 กว่าบาทมาถามอะไรโมจิโกะเขาไม่มาสัมภาษณ์สัมพงพูดเกี่ยวกับเรื่องความรักหรอกไม่รู้มันเป็นเรื่องแบบ sensitive ตอบอะไรมากไม่ได้หรอกเส้นละ10,000 กว่าบาท
นี่เห็นไหมถามไปถามมาแล้วไม่คลั่งรักไม่คลั่งรักนี่เป็นไงล่ะเผยออกมาแล้วนะฮะ
เพราะว่าเป็นเงินที่แบบหาเองด้วยนะ
ช่วงนั้นม.ต้นป่ะหรือว่าม.ปลายเลย
ม.ปลายสอนร้องเพลงเป็นครูสอนร้องเพลงได้เงินวันละประมาณ1,000 กว่าบาท
เฮ้ยแต่ถือว่าเก่งนะหาเงินตั้งแต่ตอนนั้นอะ
เออไม่รู้เหมือนบ้านจนอะตั้งใจทำงานเรียนทำงานแต่ม.4
แล้วเงินที่สะสมมาทั้งชีวิตนะฮะเอาไปเปย์ให้ผู้ชายนะฮะผมเห็นไหมเห็นไหม
ไม่ เราก็มีเงินเก็บของเราเราก็แค่ซื้อให้เขาเฉยๆขอโทษนะ
เขาเนี่ย
ไม่เคยจีบใครเลยไม่เคยจีบใครเลย เอ้ยโยมาเตอร์มาเตอร์เอ้ยโย one two three มกรากุมภามีนาเมษา ไปแบบมาพฤษภามิถุนากรกฎา
มาคู่สุดท้ายมาแล้วในต้องทำท่าไงนะช่องมึงเวลาเปิดคลิปต้องทำท่าไง <laughs> คุณคือคู่สุดท้ายในคลิปของการแอบเนียนโปรโมทคือกูว่าไม่แอบหรอกมันก็คือโปรโมท
มาขายของอ่ะ
มาขายของตรงๆเลย
โอ้มาขายของ
เออ
และนี่นะครับก็คือของของ Storybomb ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือผมเห็นว่าคู่คุณเนี่ยคือคู่รักที่ค่อนข้างทรหด
เอาไป
อะไรวะเป็นอะไร
ที่สุด <laughs> เดี๋ยวก่อนอะไร
หก
อ๋อดีใจที่ได้เห็นเสื้อ
เห็นหน้าผมไอ้น้ำพุ่งเลยเนี่ย
นี่เป็นไง มีทั้งข้างหน้าข้างหลังด้วยนะ
แล้วมืออีกคนมือใครอะบอม
อะไรนะ
มืออีกคนที่จับอยู่อะ
เป็นมือที่ผมไป
เฮ้ยมึง คนนั้นหรือเปล่า
ที่ผมไปคลั่งรักเขานั่นแหละ
คนที่ชื่อว่าอะไรนะคนที่ชื่อว่าตัว
อ๋อ
M อะ M
ไม่ใช่
เอาไม่
ถ้าในวงการ Youtuber เนี่ยคู่คุณคือคู่รักที่โหเห็นหน้าค่าตากันมานานไงก็เลย
ฮอตที่สุดอะใช่ไหมอันดับหนึ่งในไทย
นั่นแหละประมาณนั้นแล้วมันก็เลยเหมาะกับธีมของเสื้อผมก็เลยเอามาให้พวกคุณได้
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
ลองประมาณนั้นนี่เป็นไง
เฮ้ยเกาหลีว่ะ
เฮ้ย เห็นแล้วข้างรักเลยปะ
<laughs>
เฮ้ย มี
ครั้งรักจัดๆเลย
เคยบอกว่าทิ้งทุกอย่างเพื่อเขาได้
เฮ้ย
เพราะแค่อยากเจอเขาทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าเราสมมติไม่ว่าจะเป็นงานหรืออะไรสักอย่างที่แบบว่าเรากำลังต้องทำอยู่อะผมทำอย่างนี้เลย
ยังไง เฮ้ย เฮ้ย
มีช่วงหนึ่งว่าตอนอยู่ที่โรงเรียนมามันโกรธอะไรเราไม่รู้แหละไม่รู้แหละมันโกรธอะไรมันไม่ยอมคุยด้วยโทรศัพท์ไม่รับเครียด เพราะแบบเวลาเรียนเนี้ยมันก็เรียนคนละห้องใช่ไหมไม่ได้เจอทุกวันนะเว้ยแต่วันนั้นเขาไม่ยอมตอบเราโทรศัพท์ไม่รับงอน
แล้วตอนนี้รู้ยังว่างอนเรื่องอะไร
มันงอนเพราะแบบว่าตอนนั้นแบบ ป๊อปไงป๊อปผู้หญิงมันชอบแบบมาแบบเฮ้ยช้านะ
เชื่อได้ปะเชื่อได้ปะ
ช้า
มันดูคลั่งรักยังไงมันดูคลั่งรักยังไง
เขาไม่ยอมตอบผมผมก็เลยไปนั่งดักพี่ทางเข้าโรงเรียนที่แบบรถเขาผ่านทุกวัน
วันนี้แสดงว่าคุณสองคนคลั่งรักมาตั้งแต่สมัยแบบมปลายมต้นเลยอะโอ้โห
ใช่ ผมวิ่งตามรถเขาจริงมันไม่ยอมสนใจไงวิ่งตามมองข้างๆอย่างเงี้ยมองกระจก
โอ้โหอ๋อคือแม่มารับ
เพราะว่าเห็นมันใช่เพราะเห็นมันวิ่งตามรถข้างหลังอยู่
แต่ประเด็นของกูคือกูเอาเพื่อนวิ่งตามกูมาด้วย
เออมาไปกันเป็นฝูง
ไปตามกูมา
แล้วก่อนแล้วมึงเอาเพื่อนมาทำไมเนี่ย
หัวหน้าแก๊งต้องมีลูกน้องวิ่งตามอย่าไม่ดูไม่โค
มาเฟียหรืออะไรคนนะ
เออกูมาเฟีย ไม่เป็นดาวต่อ
อ๋อนั่นคือคลั่งรักของคุณอ่ะแล้วของอาจุมาเคยคลั่งรักที่สุดเหตุการณ์เป็นไง
ข้างมาที่ส่งเขาเหรอ
สวัสดีครับเดี๋ยวเจอรอบหน้า
ครับผมสวัสดีครับไป โอเคสวัสดีครับ
อ๋อ คลั่งรักมากวันนั้นมันเป็นวาเลนไทน์ก็เลยอยากทำบราวนี่ช็อกโกแลตให้ทัด
อ่ะ
ก็เลยทำที่หอเออก็เลยทำปุ๊บเอาไปให้มันกินรสชาติเป็นไงบ้าง
ผลลัพธ์เป็นไงผลลัพธ์เป็นไงอร่อยหน้าตาอย่างเงี้ยอร่อย
น้ำตาไหลเลย
ไหลในซึ้งในความอร่อย
กินหมดด้วยนะเว้ย
แม่งบังคับให้กูกินได้หมดไอ้ ปลาไม่แดก
ตอนนั้นคาดหวังอะไรตอนนั้นอาจุมาคาดหวังอะไรแบบว่าเขาต้องซึ้งแน่นอน
บอกว่าเออซึ้งแล้วก็แบบอร่อยขอบคุณที่ทำมาให้
บราวนี่แม่งแบบทำจากไมโครเวฟอะออกมาเป็นเหมือนก้อนขี้ขอโทษนะแต่มันเหมือนก้อนขี้มากเลยนี่รายการมึงเนี่ยคลั่งรักหรือให้กูทะเลาะกันวะเนี่ย
หวังว่าทุกคนจะได้เห็นประสบการณ์ความคลั่งรักของ Youtuber ไปแล้วนะครับจริงๆไม่มีอะไรมากเลยคลิปนี้อยากจะแบบว่าแอบเนียนคือไม่เนียนหรอกทำเสื้อมาเพื่อโปรโมทแหละเพราะว่าเราอะ
โปรโมทฟรีว่างั้น
ประมาณนั้นโปรโมทฟรี <laughs> ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับแล้วก็ชื่นชอบในช่องเราหรือชื่นชอบในตัวเราก็สั่งกันมาได้ Pre-order ถึง 31 มีนานี้เท่านั้นตัวละ590 inbox มาในแฟนเพจแล้วก็หรือใน IG ก็ได้ฝากด้วยนะครับใครที่อยากสั่งอันนี้คือผมทำเป็น limited มากๆนะใครที่ดูคลิปนี้เดือนเมษาพฤษภาเป็นต้นไปนี่คืออดแล้วนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายอย่าลืมคลั่งรักนะครับ ก็ intro แบบบอยกิรติซึ่งหน้า
ไม่มีอะไร เพราะผมบอสกิรติ สวัสดีครับผมป๊อก
โอ้โห
ครับผมก็
มาถ่ายคลิปกับเขาแล้วยังมาให้เขาช่วยทำ intro ให้อีกนะครับโอ้โหสุดยอดจริง
ยินดีครับยินดีครับ